ตำกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ ยาตำเองนะคะ ใส่ขนมจีนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ อย่าตำใส่แตงนะคะ กุ้งสดใส่แตงค่ะ ใส่ขนมจีนด้วย น่าทานไหมคะ ขนมจีนแห้งนะคะเนี่ย ขนมจีนแห้งค่ะ เส้นเหนียวมาก เส้นคนเหนียวมากเลยค่ะ ยาไม่เคยทำหรอกนะคะ ขนมจีนแห้งเนี่ย ครั้งแรกเลยค่ะ เส้นเหนียวกว่าขนมจีนสดอีกนะคะ ยาว่ามันเหนียวกว่า เส้นเหนียวแล้วยาวด้วยค่ะ ดูดิค่ะ น่าจะอร่อยกว่านะคะ ครั้งแรกค่ะ น่าทานไหมคะ หน้าตา กุ้งนี่ยาเอาไปแช่โซดาแล้วนะคะ ล้างโซดาแล้วค่ะ แช่โซดาแล้วก็เอาน้ำ ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำเย็น ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ขนมจีนเป็นสีชมพูนะคะ ที่ยายาก็ลืมเอาห่อไว้ให้ดูค่ะ ว่ายาใช้ของ ครั้งแรกค่ะ เส้นจะออกสีชมพูนะคะ แต่ว่าน่าทานเหมือนกันนะคะนะคะ เส้นเขาแลเหนียวดี แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ